Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับไลฟ์นี้เนี่ยพี่มาสอนน้องๆเกี่ยวกับการบวกและการลบเวกเตอร์ครับเมื่อหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเรามารู้จักความหมายของเวกเตอร์แล้วรู้จักการเขียนเวกเตอร์เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูนะครับคลิปเกี่ยวกับความหมายของเวกเตอร์ไปดูได้เลยทั้งใน YouTube และใน Facebook เพจนี้ครับไปไล่ดูได้เลยครับพี่อธิบายไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกคนเราไปลุยกันเลยครับ มาพี่ขอเปิดกระดานขึ้นมาทุกคนสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารนะครับ พี่ก็อนุญาตให้กด pause กด stop วิดีโอหรือไลฟ์นี้ได้ แล้วเราก็ไปโหลดเอกสารที่ลิงก์ข้างบนนะครับ ที่ลิงก์ข้างบนนะ ถ้าใน Facebook ก็ลิงก์ข้างบนครับ ถ้าใน YouTube ลิงก์ข้างล่างอุ้ยใน YouTube ก็ลิงก์ข้างล่างปากกาลอยซะแล้วนะครับ อารมณ์แบบอยากสอนมาเต็มนะครับ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็มาเรียนพร้อมๆกันนะครับทุกคนครับ เมื่อเรามีเวกเตอร์เรียบร้อยแล้ว เราสามารถจับเวกเตอร์ครับบวกลบกันได้นะครับ มาดูครับว่าบวกลบเวกเตอร์เป็นยังไง ไปดูการบวกเวกเตอร์ก่อนครับทุกคน การบวกเวกเตอร์เนี่ยมี 2 วิธีที่เขานิยมกันนะครับ ก็คือการบวกแบบหางต่อหัวครับเป็นยังไงครับ ให้น้องทุกคนครับจับเวกเตอร์ที่ต้องการจะบวกกันเนี่ย เอาเวกเตอร์ตัวแรกก่อนครับมาต่อกับเวกเตอร์ตัวถัดไปนะเขาบอกว่าผลบวกของเวกเตอร์ใดๆเนี่ยเกิดจากการเอาหางของเวกเตอร์ตัวถัดไปเนี่ยมาต่อกับหัวเวกเตอร์ตัวก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วผลบวกของเวกเตอร์ครับจะเกิดจากการลากเวกเตอร์ครับจากหางนะครับของเวกเตอร์ตัวแรกย้ำนะครับว่าจากหาง ของเวกเตอร์ตัวแรกครับ ไปยังหัวของเวกเตอร์ตัวสุดท้าย โอเคปะอ่ะมาดูตัวอย่างครับ เช่นสมมุติว่าน้องเนี่ยอยากจะเอาเวกเตอร์ u นะครับเวกเตอร์ u เป็นแบบนี้ บวกกับเวกเตอร์ v อ่ะก็เอามาต่อกันเอาหางมาต่อกับหัวใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับเวกเตอร์ w ตึงเมื่อต่อเสร็จสรรพแล้วน้องอยากจะได้ผลบวกหรือเวกเตอร์ลัพธ์น้องก็ลากนะครับจากจุดเริ่มต้นก็คือหางของตัวแรก ไปยังหัวของตัวสุดท้าย อันนี้คือทิศลัพธ์ โอเคปะทิศลัพธ์หรือเวกเตอร์ลัพธ์หรือว่าผลบวกนั่นเองไอเนี้ยก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ u บวก v บวก w ครับโอเคปะหรือถ้าน้องอยากจะสลับเอา v ขึ้นก่อนก็ได้ แล้วบวกกับ u แล้วก็บวก w แล้วก็ลากจากจุดเริ่มต้นใช่ไหมหางของตัวแรกไปยังหัวของตัวสุดท้ายทุกคนทิศลัพธ์ก็เหมือนกันเห็นไหมครับอีตรงเส้นประสีส้ม หรือเอา w ขึ้นก่อน ก็เหมือนกันได้เหมือนกันครับ w บวก v บวก W ไอ้บวก u เนาะแล้วก็วาดลากเส้นนะลากทิศลัพธ์จากหางของตัวแรกไปยังจุดสุดท้ายคือหัวของตัวสุดท้าย เทคนิคการจำก็คือหางต่อหัวลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่หัว ทิศลัพธ์ก็คืออยู่ที่หัวนั่นเองนะครับนี่ทิศลัพธ์อยู่ที่หัวจะใช้อะไรบวกกันก็ได้งั้นบวกการบวกลบเวกเตอร์ก็มีสมบัติการสลับที่โอเคปะถ้าจับตัวไหนขึ้นก่อนผลลัพธ์หรือเวกเตอร์ลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากันทุกคนเห็นปะ เห็นไหมเหมือนกันหมดเลยโอเคปะหางต่อหัวลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่หัวโอเคปะอันนี้คือวิธีแรกคือเอาหางของตัวก่อนหน้าเนี่ยไอ้ตัวถัดหางของตัวถัดไปเนี่ยนะครับมาต่อกับหัวของตัวก่อนหน้าแล้วก็ ไปเรื่อยๆลิงก์ไปเรื่อยๆโอเคปะนะครับ ทีนี้การบวกเวกเตอร์มีอีกวิธีหนึ่งทุกคน ก็คืออาจจะเอานะครับหางต่อหางก็ได้แต่เป็นการบวกเวกเตอร์ของ2ตัวนะครับเขาบอกว่าผลบวกของเวกเตอร์นะครับ2ตัวเกิดจากการเอาหางของเวกเตอร์ทั้ง2มาต่อกันครับเสร็จแล้วพอต่อเสร็จแล้วสร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมานะครับแล้วเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเส้นทแยงมุมครับนี่ เวกเตอร์ลัพธ์คือเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม โดยที่เวกเตอร์ลัพธ์จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่หางของเวกเตอร์ที่เอามาต่อกันนี่นะครับ โอเคยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติเรามีเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เนาะ เราหางมาต่อหางโอเคปะได้ u กับ v แล้วหางต่อหางแล้วเสร็จแล้วให้ทุกคนสร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาเนี่ยพี่ก็สร้างมามีเส้นปะสีแดงขึ้นมา จริงไหมครับอยากรู้เวกเตอร์ลัพธ์ให้เราลากเส้นทแยงมุมครับโดยจุดเริ่มต้นอยู่ที่หางเนาะลากไปปึ้งมาตรงนี้ อีตรงนี้ครับอีเวกเตอร์สีแดงเนี่ยก็คือเวกเตอร์ u บวก v หรือถ้าน้องอยากจะเอา อะไรครับ หางต่อหัวก็ได้ถ้าวิธีแบบเมื่อกี้เปรียบเทียบกับวิธีเมื่อกี้หางต่อหัวใช่ไหมปึ้งปึ้งก็ทิศลัพธ์ก็อยู่นี่ตึงก็ค่าเหมือนกันโอเคปะจะหางต่อหางหรือหางต่อหัวทิศลัพธ์ก็ต้องได้เหมือนกันโอเคเนาะไม่งงเนาะไม่งงเนาะอันนี้คือการบวกเวกเตอร์สรุปการบวกเวกเตอร์มี2แบบก็คือแบบหางต่อหัวกับหางต่อหางโอเคปะนะครับอ่ะทีนี้ไปดูการลบเวกเตอร์บ้างทุกคนการลบเวกเตอร์บ้างนะครับการลบเวกเตอร์เนี่ยเราจะนิยามหรือว่ากำหนดให้การ มันก็คือการบวกเวกเตอร์กับนิเสธของเวกเตอร์ตัวลบพี่สอนนิเสธของเวกเตอร์ตัวลบไปแล้วใช่ไหมครับนิเสธของเวกเตอร์คืออะไรครับคือกลับทิศแต่ว่ามีขนาดเท่าเดิมโอเคปะฉะนั้นถ้าเกิดน้องอยากจะหา u ลบ v น้องก็ใช้ไอเดียเดิมนะครับก็คือเอา u ไปบวกกับลบเวกเตอร์ v นั่นเองนี่ u บวกกับลบเวกเตอร์ v นะครับ การลบเวกเตอร์มี2แบบด้วยทุกคนกลับทิศตัวลบก่อนการลบเวกเตอร์คือการรวมเวกเตอร์แต่กลับทิศตัวลบยกตัวอย่างเช่นนี่คือแบบแรกนะคือกลับทิศตัวลบก่อนเลยแล้วก็เอาทำตามการบวกเวกเตอร์เลยก็ได้นะครับดูนะวิธีที่1นะครับสมมุติเรามีเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ u มาทุกคนมีเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ u มานะครับ เราจะได้ว่าถ้าจับเวกเตอร์ลบกันในที่นี้พี่เอา u ลบ v ด้วยกันเนาะ u ลบ v แล้วก็กลับทิศของ v ก่อนโอเคป่ะก็กลายเป็นลบ v จากทิศมันขึ้นบนแล้วกลับทิศไปลงล่างครับ จริงป่ะลงล่างตึงเสร็จแล้วเราก็เอาหางต่อหัว u บวกกับลบ v ตึงแล้วเราก็ลากเส้นทิศลัพธ์เลยครับปึ้งวิธีแรกได้เหมือนกัน อีตรงนี้ก็ เวกเตอร์ของ U บวกลบ v หรือ u ลบ v นั่นเองโอเคไหมครับหรือจะใช้วิธีหางต่อหางก็ได้ใช่ไหมการบวกเวกเตอร์มี2แบบหางต่อหัวกับหางต่อหางอ่ะกลับทิศก่อนใช่ไหมครับเป็นลบ v แล้วก็เอาหางมาต่อหางเสร็จแล้วสร้างสี่เหลี่ยมหน้าขนานขึ้นมาแล้วก็ลากเส้นทแยงมุมครับตึงโดยที่จุดเริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่งหางที่ต่อกันก็ทิศลัพธ์ก็เหมือนกันจริงปะเหมือนกันเด๊ะๆเลยทุกคนนี่ โอเคปะ หรือถ้าน้องอยากสลับเอา v ไปลบ u ก็คือ v บวกลบ u ลองก็กลับทิศของ u ก่อนจาก u ไปฝั่งนี้ใช่ไหมลบ u ก็ไปฝั่งซ้ายนะครับนี่ไงน้องเอาหาง ต่อหัวปึ้งลากทิศลัพธ์ครับแต่แดงเห็นปะมันก็จะได้เป็น v ลบ u หรือ v บวกลบ u นั่นเองหรือถ้าน้องใช้แบบหางต่อหางก็ค่าเท่ากันตึงตึงสร้างสี่เหลี่ยมหน้าขนานขึ้นมาแล้วน้องก็ลาก เวกเตอร์ลัพธ์เนาะจากก็คือเส้นทแยงมุมจาก จุดเริ่มต้นก็คือหางที่ต่อกัน ไปดัง เป้าหมายโอเคปะเสร็จแล้วน้องก็ได้แล้วทุกคนเห็นไหม สังเกตว่าจะใช้วิธีไหนเวกเตอร์ลัพธ์ก็เท่ากันนะครับโอเคเนาะโอเคเนาะไม่งงนะไม่งงนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนพี่อธิบายไม่เคลียร์นะครับเม้นไว้ข้างล่างเลยทั้งใน Facebook และใน YouTube นะครับพี่ก็จะมาตอบแน่นอนหรือถ้าใครอยากจะรวดเร็วก็ทัก inbox มาหาพี่ได้เลยครับโอเคไหมพี่ยินดีอธิบายจนกว่าน้องจะพอใจเนาะนะครับ นี่อีกวิธีหนึ่งครับการลบเวกเตอร์จับหางต่อหางเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องกลับธงกลับทิศอะไรให้มันแบบ วุ่นวายแล้วเอาหางมาต่อหางเลยนะครับทีนี้ครับเขาบอกว่าผลลบของเวกเตอร์2ตัวนะเกิดจากการนำหางมาต่อกัน เสร็จแล้วเวกเตอร์ลัพธ์หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการหาเนี่ยคือการลากเวกเตอร์ครับระหว่างจุดสิ้นสุดทั้งสอง เนาะ จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ทั้งสองโดยเวกเตอร์นะครับที่เป็นผลลบของเวกเตอร์เนี่ยนะครับ เวกเตอร์ที่เป็นผลลบเนี่ยนะครับ กับเวกเตอร์ที่เป็นตัวตั้งก็คือเวกเตอร์ลัพธ์หรือผลลบเนี่ยกับเวกเตอร์ที่เป็นตัวตั้งจะมีจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกันไฮไลท์ตรงนี้ครับทุกคน โดยเวกเตอร์ที่เป็นผลลบกับเวกเตอร์ที่เป็นตัวตั้งเนี่ยจะมีจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกันทำยังไงมาดูตัวอย่างครับสมมติมีเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ u เราเอาหางต่อหางเลยครับปั้ง ต่อเสร็จสรรพแล้วนะปึ้งปึ้งเสร็จลากเส้นปิดครับแตง พอลากเส้นปิดเสร็จสรรพแล้วทุกคนหมายมีเอฟเฟกต์ด้วยพอลากเส้นปิดเสร็จสรรพแล้วเขาบอกว่าเวกเตอร์ที่เป็นผลลัพธ์เนี่ยกับเวกเตอร์ตัวตั้งต้องมีทิศเดียวกันตัวตั้งเป็นอะไรครับถ้าตัวตั้งน้องเป็น u ทิศลัพธ์ก็ต้องอยู่ที่ u ก็คือเป็น u ลบ v โอเคปะแบบนี้หรือถ้าตัวตั้งน้องเป็น v น้องเอาหางต่อหางเสร็จสรรพแล้วนะลากเส้นปิดตึงตัวตั้งถ้าน้องเป็น v ปุ๊บ ทิศลัพธ์ก็อยู่กับตัวตั้งแค่นั้น งั้นสรุปก็คือวิธีนี้คือหางต่อหัวอันนี้เป็นหางต่อหัวใช่ปะแก้ครับเป็นหางต่อหาง ต้องเป็นหางต่อหางนะวิธีนี้หางต่อหางลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่ตัวตั้งจบ โอเคไหมนี่ไงหางต่อหางทุกคนสมมุติถ้าเป็น u ลบ v นะหางต่อหางลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่ตัวตั้งตัวตั้งเป็น u งั้นทิศลัพธ์ก็ไปอยู่ที่ u โอเคปะหรือถ้าเป็น v ลบ u หางต่อหางลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่ตัวตั้งตัวตั้งก็คือ v ก็ตรงนี้จบโอเคปะไม่ยากโอเคเนาะอันนี้คือการบวกและการลบเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์มันที่จริงการบวกและการลบเวกเตอร์จะใช้ adapt วิธีไหนก็ได้แล้วแต่น้องถนัดโอเคปะอ่ะเพื่อให้น้องเห็นภาพและเข้าใจมากยิ่งขึ้นเราจะไปฝึกพลังยุทธด้วยกันทุกคนอ้อก่อนฝึกพลังยุทธลืมพูดเวกเตอร์ศูนย์รีบรีบฝึกพลังยุทธซะแล้ว เวกเตอร์ศูนย์หรือ zero หรือ zero vector นะครับมันก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับศูนย์เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยนะครับศูนย์แล้วก็ขีดเวกเตอร์ข้างบนแบบนี้เวกเตอร์ศูนย์ก็คือเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกันครับ นี่คือเวกเตอร์ศูนย์ยกตัวอย่างเช่น AA ไง BB ไง CC ไงจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกันงั้นมันคือเวกเตอร์ศูนย์นะครับหรือถ้าเป็นจากรูปนะครับ มีเวกเตอร์ AB บวกกับเวกเตอร์ BC บวกกับเวกเตอร์ CA ก็กลับมาที่จุด A งั้นคือศูนย์เลยครับมันคือรูปปิดคล้ายๆรูปปิดนะครับ หรือถ้าเป็นแบบนี้ AB บวก BC ครับบวก CD แล้วก็บวกกับ DA ก็กลับมาที่จุดเดิมจุดเดิมนั่นก็คือเวกเตอร์ศูนย์ แบบนี้โอเคเนาะอันนี้คือความหมายเวกเตอร์ศูนย์ครับมีขนาดเป็นศูนย์แล้วก็มีทิศที่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกันอันนี้คือเวกเตอร์ศูนย์หรือ zero vector โอเคเนาะโอเคนะครับ มาฝึกพลังยุทธกันดีกว่าทุกคนเขาบอกว่าจงหาเวกเตอร์ลัพธ์ต่อไปนี้ จากรูปที่กำหนดให้ครับอันแรกครับ อยากจะหา W W คือตรงนี้เนาะนะพี่ขอไฮไลท์สีเขียวแล้วกันนะครับเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ที่เราต้องการจะหาเนาะ W คือตรงนี้ทุกคนดึง ทุกคนดูให้ดีมันเกิดจากการเอาอะไรบวกกันเนี่ย สังเกตไหม U หาง ต่อหัวใช่ไหม มันคืออะไรเนี่ยมันคือ U บวก V ป่ะแล้วทิศลัพธ์ก็ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดเนาะก็คือ U บวก V จริงไหมอันนี้ เนาะ W คือ U บวก V ใช่ไหมเพราะเกิดจากการหางต่อหัว เขียนนิดนึงมันคือเกิดจากการเอาหางต่อหัวเนาะ ใช่ไหมเอาหางต่อเอาหางของ V ไปต่อกับหัวของ U ใช่ไหมหางต่อหัวโอเคเนาะต่อไปข้อที่2ครับ W คืออะไรเนี่ย W คือทิศลัพธ์โอ้สังเกตเป็นการสร้างอะไรครับสี่เหลี่ยมขนานขึ้นมาเนาะเป็นอะไรครับเป็นการบวกเวกเตอร์จริงไหมโดยการเอา หางของ U ต่อกับหางของ V ใช่ไหมแล้วลากเส้นทแยงมุมคือ W ขึ้นมางั้น W ก็เกิดจาก U บวก V อะไรครับ เห็นบวกแปลกๆU บวก V แต่อันนี้เป็นหางต่อหางเนาะ เขียนกำกับนิดนึงครับเผื่อน้องไปอ่านจะได้ไม่งงนะหางต่อหางโอเคไหมครับต่อไปข้อที่3ครับข้อที่3เราต้องการจะหาเวกเตอร์ x เวกเตอร์ x คือตรงนี้ครับตึ้ง เวกเตอร์ x คือตรงนี้นะสังเกตไหมมันคืออะไรเนี่ย ตอนนี้เราเอาอะไรครับเราเอา u ไปต่อกับเอา v ไปต่อกับ u เนาะแล้วก็ w มาต่อเสร็จแล้ว x เนี่ยเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยเกิดจากการลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดคือจุดสุดท้าย มันก็คืออะไรครับ u บวก v บวก w นั่นเองจริงปะU บวก v นะครับบวก w นั่นเองแต่แบบไหนครับแบบหางต่อหัวนั่นเองทุกคน ไม่งงเนาะ ก็คือเราเอาหางของเอาหางของเวกเตอร์ ตัวถัดไปมาต่อกับหัวของเวกเตอร์ก่อนหน้าไงก็ต่อเรื่อยๆแล้วก็ลากเส้นทิศลัพธ์ ปิดแล้วก็นี่ไงลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายทุกคนนี่ นั่นก็คือ u บวก v บวก w นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่4ครับต้องการหาเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ w ทุกคน สังเกตไหมว่า w เนี่ยเกิดจากการลาก จุดเริ่มต้นคืออันนี้เนาะ ไปยังอันนี้ครับ จริงปะฉะนั้นมันก็เปรียบเสมือนเอา u บวกไป กับลบ v จริงปะ จริงปะอันนี้คือลบ v จริงไหมถ้าลงล่างเพราะลากจาก w ไปยังจุดเนี้ยแต่ v มันขึ้นบนไปอย่างนี้จริงไหมงั้นถ้าลากจาก w ก็คือ u บวกกับลบ v จริงปะเพราะถ้าลงล่างก็ต้องเป็นลบ v เนาะตึง เนาะงั้นอันนี้ก็คืออะไรครับก็คือ u ลบ v นั่นเองโอเคปะ u บวกลบ v หรือ u ลบ v นั่นเองเวกเตอร์ลัพธ์ของ w นะครับไม่งงเนาะไม่งงเนาะ ต่อไปข้อที่5ครับ w คืออะไร w คือเวกเตอร์ลัพธ์ตรงนี้ โอเคปะมันคืออะไรเนี่ย เราลากจากจุดเริ่มต้นคืออะไรครับคือ v จริงไหมมันก็คือ v แล้วก็ลากไปตรงนี้จริงปะแสดงว่า v ก็ต้องเป็นอะไรครับ u มันขึ้นบนจริงไหมแสดงว่าอีตรงนี้ทุกคน ก็คือลบ u จริงปะ เขียนลูกศรคือลบ u จริงปะแสดงว่าเวกเตอร์ลัพธ์คือ w เนี่ยก็เกิดจากการเอา v ลบกับ u โอเคปะหรือ v บวกลบ u นั่นเองนะครับ ข้อที่6ครับหาเวกเตอร์ w ทุกคน w คือตรงนี้จึง w น้องครับสังเกตว่า เวกเตอร์ v กับ w เวกเตอร์ v กับ u เนี่ยมันเกิดจากการเอาหางต่อหางจริงไหม หางต่อหาง แล้วลากเส้นปิดแล้วทิศลัพธ์อยู่ที่อะไรครับที่ v แสดงว่า เราท่องว่าอะไรนะหางต่อหางลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่ตัวตั้งงั้นตัวตั้งไปไหนตัวตั้งเป็น v เห็นไหม ทิศลัพธ์มันอยู่ที่ v จริงไหมงั้นตัวตั้งต้องเป็น v แน่ๆทุกคนนั่นคือ v ลบ u ทุกคนได้แล้ว แบบหางต่อหางด้วย จริงปะ เวกเตอร์ลัพธ์ w เห็นไหมจับหางต่อหางกันจริงไหม ลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่ตัวตั้งทิศตัวตั้งตอนนี้ทิศลัพธ์มันคืออะไรครับทิศลัพธ์มันคือที่ v ไงตัวตั้งก็ต้องเป็น v โอเคไหมทีนี้มาดูข้อ7ครับดูนะลากเส้นปิดอีกแล้วทุกคนหางต่อหางอีกแล้ว ลากเส้นปิดทิศลัพธ์อยู่ที่ v จริงไหมแสดงว่าตัวตั้งต้องเป็นอะไรครับ v ลบ u อันนี้แบบหางต่อหางทุกคน ไม่งงเนาะไม่งงเนาะนี่คือการบวกลบเวกเตอร์นะครับ ต่อไป F อ่ะ F คืออะไร F คือตรงนี้ทุกคน พี่ลืมไฮไลท์ให้ เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ให้ตรงนี้ W คือตรงนี้เนาะ ข้อ 8 ข้อสุดท้าย F คือตรงนี้ครับตึ้ง ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะ F นะครับ มันมีทั้งหางต่อหางหางต่อหัวมั่วหมดเลยครับ เราก็ไล่แบบนี้ทุกคน สังเกต F เนี่ยมันเริ่มจากจุดตรงนี้จริงไหมแล้วลากไปตรงนี้จุดสิ้นสุดใช่ไหมครับ ดูให้ดีนะ มันก็คือเอา A บวก B จริงไหม C มันกลับมาที่ B งั้นถ้าตรงนี้ก็คือลบ C จริงไหม ลงไปตึ้ง ลบ C จริงไหมแล้วก็ต่อกับ D จริงไหม E มันขึ้นบนงั้นถ้าต่อลงล่างคือลบ E จริงไหม โอเคปะงั้นมันก็เปรียบเสมือน A บวก B บวกลบ C บวก D แล้วก็บวกกับลบ E จริงไหม เพราะจุดสิ้นสุดคือตรงนี้เนาะจุดเริ่มต้นคือตรงนี้เนาะถ้าอย่างนั้น F ของเราเขียนเป็นแบบนี้ทุกคน มันก็คือ A บวก B ลบกับ C จริงไหมแล้วก็บวก D ครับ และก็ลบกับ E นั่นเองจบแล้วทุกคน อันนี้คือเวกเตอร์ลับ แค่นั้น อันนี้คือการบวกลบเวกเตอร์นะครับ จะบวกวิธีไหนก็ได้ โอเคปะนะครับ ไม่จำกัดนะวิธีไหนก็ได้ ก็มีหางต่อหัว หางต่อหางนั่นเอง การลบเวกเตอร์ก็นิยามแบบไหนครับ กับทิศตัวลบก่อนก็ได้ แล้วเข้าไปใช้ adapt กับการบวกเวกเตอร์ หรือจะใช้หางต่อหางก็ได้แล้วลากเส้นปิดที่รับอยู่ที่ตัวตั้ง นี่คือการบวกลบเวกเตอร์นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ก็จะมาปูพื้นฐานสอนทุกวันเกี่ยวกับเวกเตอร์นะครับ ถ้าน้องต้องการอยากให้พี่สอนเรื่องไหนเป็นพิเศษก็ request มาได้ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทัก inbox มาได้ครับ ตอนนี้จะเป็น ฤดูกาลของเวกเตอร์ พี่จะสอนเวกเตอร์จบเวกเตอร์เมื่อไหร่ก็เป็นเชิงซ้อนเนาะนะครับ ถ้าน้องมีโจทย์หรือมีคำถามตรงไหนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ครับทัก inbox มาที่เพจได้เลย หรือคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ ยินดีมากๆเลยนะครับ และถ้าคลิปนี้ครับหรือไลฟ์นี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหรือเป็นประโยชน์ต่อตัวน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แบ่งปันสิ่งดีครับให้กับคนรอบข้างและคนที่น้องรักด้วยเนาะความรู้ครับยิ่งแบ่งมันยิ่งเพิ่มแน่นอนนะครับ และติดตามพี่ครับได้จากเพจนี่เลยว่าคณิตมันโคตรง่ายนะครับ ทั้งช่อง YouTube ด้วยใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปครับที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะครับ และในเพจ Facebook ก็กด See First ครับทุกคอนเทนต์จะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคเนาะและก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาเป็นประจำครับ แล้วก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เป็นห่วงจากใจนะครับ และอย่าลืมตอนนี้พี่มีกิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับเพจก็คือจะให้น้องเนี่ยกดไลค์กดแชร์นะครับโพสต์ที่พี่โพสต์ไปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะโพสต์นี้ทุกคนพี่เปิดให้ดูนะครับ เป็นโพสต์นี้นะครับ ขอกระจายข่าวสารหน่อยเผื่อใครที่ไม่รู้เนาะนะครับ เป็นโพสต์นี้ทุกคน อ่ะโพสต์นี้ครับนี่เป็นโพสต์นี้ทุกคน กติกาครับก็คือกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้นะครับแล้วก็กดติดตามเพจพี่นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์หน่อยว่านะครับฝากคอมเมนต์ว่า หัวข้ออะไรทางคณิตศาสตร์ที่น้องชอบมากที่สุดและเหตุผลด้วยว่าชอบเพราะอะไรนะครับแล้วก็หมดเขตวันที่4มิถุนายนนะครับ2563ก็คือวันพุธหน้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วพี่ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ของน้องขอ5คนนะครับที่พี่ชอบมากที่สุดแล้วอ่านดูแล้วมัน work มากเลยพี่ก็จะแจกครับหนังสือคณิตศาสตร์นะครับตะลุยเป็นโจทย์ตะลุยโจทย์นะครับแล้วก็สำหรับคณิต1หรือคณิต2ถ้าน้องอยู่สายวิทย์ก็เอาเล่ม1ไปถ้าน้องที่อยู่สายศิลป์ก็เอาเล่ม2ไปแล้วพร้อมกับปากกาไฮไลท์เพื่อให้ไปไฮไลท์การอ่านหนังสือหรือไฮไลท์ข้อสอบไฮไลท์โจทย์ก็ได้เนาะเพื่อเพิ่มกิมมิคในการทำโจทย์ให้มันสวยงามให้เพิ่มอรรถรสมากยิ่งขึ้นเนาะก็5คนนี้ครับเดี๋ยวครบเพจพี่ผู้ติดตามครบ 5,000 เมื่อไหร่ จัดส่งไปถึงบ้านน้องอย่างแน่นอนโอเคปะก็ไปติดตามกันได้ครับโอเคสำหรับวันนี้ครับพี่ต้องลาไปก่อนแล้วนะถึงแม้ม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนโอเคปะฝากด้วยนะกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับพี่แจกจากใจอยากให้น้องได้ ร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ได้หนังสือไปทำฝึกทำโจทย์กันได้ทั้งเด็ก 6 4 6 5 6 6 ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยนะครับโอเคเนาะ bye bye ทุกคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ